เด็กหนุ่มคนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับหัวแถวของโลกนะครับ ตำแหน่งที่เขาเล่นคือศูนย์หน้า เขาผ่านการเจียระไนมาจากสโมสรชั้นนำซึ่งเป็นห้องเครื่องมืออาชีพอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก เขาเป็นฮีโร่ของทีมแต่ทำไมวันนี้ เสื้อของเขาถูกแฟนบอลเผาโดยไม่เหลือซาก เขาหมดความรักต่อนิวคาสเซิลแล้วหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกครับ อเล็กซานเดอร์ อิซัก สวัสดีครับ มาพบกับผมวันนี้กับคุณต๋วย มายฟุตบอล วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งดีกว่าครับ ซึ่งโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษน้อยคนมากนะครับ ที่สามารถเข้ามาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วสามารถโด่งดังเป็นพลุแตกแล้วเป็นที่ต้องการของทีมใหญ่ๆทั่วโลก อเล็กซานเดอร์ อิซักเป็นฮีโร่ของสโมสรครับ ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนทรยศ ทั้งๆที่อิซักซัดไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตูกับ หก แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับ และรั้งอันดับ ห้า ในพรีเมียร์ลีกได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แฟนบอลโกรธอะไรเขาขนาดนั้น แล้วอนาคตของอีซักจะเป็นอย่างไรกับนิวคาสเซิล เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกประเด็นนี้กันครับ อเล็กซานเดอร์ อิซักเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ประเทศสวีเดน อิซักเล่นฟุตบอลเยาวชนในบ้านเกิดตั้งแต่อายุ หก ขวบครับ ก่อนที่จะเล่นฟุตบอลอาชีพในปี สองพันสิบหก กับทีม เอ ไอ เค ทีมในบ้านเกิดของเขาในสวีเดน ต่อมาได้ย้ายมาร่วมทีมบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมรองนะครับ เขาใช้เวลาไม่กี่ปีครับ ก็ติดทีมชุดใหญ่ของบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงสนามเท่าไหร่ครับ เคยถูกทีมจากฮอลแลนด์อย่างวิลเลียมทเวลยืมตัวไป และได้ลงเล่นเพียงแค่ปีเดียวก็ย้ายไปแจ้งเกิดกับสโมสรในสเปน ทีมนั้นคือเรอัลโซซิดัด ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชายบินซาลมานมงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์ซื้อทีมทำให้ในตอนนั้นนะครับ นิวคาสเซิลเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในช่วงนั้น ทำให้การสู่ขออเล็กซานเดอร์ อีซักมาร่วมทีมไม่ใช่เรื่องยากครับ และจากนั้นเขาได้ทำการโยกย้ายมาอยู่ในทีมพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิลจนทำให้เขามีฝีเท้าติดระดับท็อปท็อปของพรีเมียร์ลีก และฤดูกาลที่แล้วเขาพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับ ซึ่งเป็นแชมป์ในรอบ เจ็ดสิบ ปี และพาทีมติดท็อปโฟร์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไม่ต้องมีอะไรสงสัยในตัวเขา แน่นอนครับ ยิ่งนักเตะเนื้อหอมเท่าไหร่เนี่ย มันก็ทำให้ทีมต่างๆในยุโรปรวมถึงทีมต่างๆทั่วโลกจ้องมองมาที่เขา อเล็กซานเดอร์ อิซักเป็นฮีโร่ของสโมสร แต่ปัจจุบันนี้แฟนบอลได้เอาเสื้อของเขามาเผาทำลายทั้งหมด เรื่องมันเกิดอยู่ว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักประกาศจะไม่ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีกต่อไป ไม่ว่าจะได้ย้ายทีมหรือไม่ย้ายทีมก็ตาม ทำให้แฟนบอลสาริกาดงนิวคาสเซิลเลือดขึ้นหน้าเลยครับเขาถ่ายคลิปเผาเสื้อเบอร์สิบสี่ของอีซักลงโซเชียลพร้อมทั้งข้อความที่เจ็บสุดๆครับ คุณคือคนที่หักหลังแฟนบอลคุณคือคนที่ทรยศแฟนบอลและคุณคือคนที่ทรยศทีมนิวคาสเซิลโดยสรุปแล้วต่างๆนานาแฟนบอลมองว่าอีซักไม่ให้เกียรติสโมสรของเขาสาเหตุที่อีซักประกาศจะไม่ลงเล่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับสัญญาใหม่ โดยที่ค่าเหนื่อยตามที่เขาต้องการนั่นเองเมื่อความเห็นไม่ตรงกันผลประโยชน์ไม่ลงตัวกับกองหน้าซูเปอร์สตาร์คนนี้เมื่อลิเวอร์พูลเห็นโอกาสนั้นลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ให้กับสโมสรนิวคาสเซิล แต่พอไม่ทันจะอ่านรายละเอียดนิวคาสเซิลปัดตกโต๊ะทันทีนิวคาสเซิลได้แจ้งไปกับลิเวอร์พูลและก็แจ้งไปยังสโมสรทั่วโลกว่าอเล็กซานเดอร์อีซักต้องมีค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ของคุณเก็บเอาไว้เถอะลิเวอร์พูลแน่นอนครับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นผู้เก่าเกมในวงการการซื้อขายอยู่แล้วเขาได้บอกกับนิวคาสเซิลว่าเขาจะยื่นข้อเสนออีกเพียงแค่ครั้งเดียวถ้าเกิดนิวคาสเซิลไม่รับข้อเสนอนั้นไว้เราก็อาจจะไม่ได้เจรจาติดต่อกันอีกโดยที่ลิเวอร์พูลได้กล่าวไว้ว่าอีซักจะมาอยู่ลิเวอร์พูลโดยค่าตัวไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเรื่องราวก็กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจและการเจรจานะครับโดยตลาดซื้อขายนักเตะของพรีเมียร์ลีกจะปิดลงภายในวันที่หนึ่งกันยายนหรือระยะเวลาอีกเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นสื่อหลายสำนักในอังกฤษนะครับได้ระบุว่าเส้นทางของอีซักกับนิวคาสเซิลเนี่ยได้จบลงแล้วเหลือเพียงแต่ว่าใครจะเป็นผู้คว้าตัวอีซักไปร่วมทีมและประเด็นสำคัญจริงๆของนิวคาสเซิลเขารู้อยู่แล้วครับว่าเขาอาจจะต้องเสียอีซักไปเพราะอีซักปฏิเสธการเล่นการซ้อมและการลงเล่นอย่างเป็นทางการให้กับนิวคาสเซิลไปแล้วไม่ว่านิวคาสเซิลจะลงโทษเขายังไงจะปรับเขายังไงแต่เมื่อใจนักเตะมันไม่อยู่กับสโมสรแล้วนิวคาสเซิลก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ เขายังหาตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อีซักยังไม่ได้อีกด้วยนี่คือปัญหาใหญ่พรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดในสัปดาห์นี้นิวคาสเซิลยังมีปัญหากองหน้าแต่ล่าสุดครับรายงานว่านิวคาสเซิลได้จาคอบมาจากทางด้านของแอสตันวิลล่าแล้วแต่ชื่อชั้นมันยังค่อนข้างต่ำผมเชื่อว่านิวคาสเซิลยังคงต้องหากองหน้าประสบการณ์สูงอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะทดแทนอเล็กซานเดอร์อีซักให้ได้โดยสรุปดราม่าเรื่องนี้นะครับหนึ่งเลยคืออีซักไม่พอใจกับผลประโยชน์ที่เขาได้รับจากนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลยื่นสัญญาใหม่ให้อีซักแต่ว่าค่าเหนื่อยที่นิวคาสเซิลยื่นให้อีซักมันน้อยมากๆจริงๆนี่คือสาเหตุหลักสาเหตุที่สองนะครับอยากที่จะขยับขยายพาตัวเองให้ไปอยู่จุดสูงสุดของโลกฟุตบอลกับทีมชั้นนำอย่างลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยและประเด็นที่สามอาจจะเป็นประเด็นเล็กๆนะครับแต่ก็มองข้ามไม่ได้อเล็กซานเดอร์อีซักเคยถูกโจรขึ้นบ้านของเขาในเมืองนิวคาสเซิลมาแล้วสองครั้งแต่ว่าปัญหานั้นกลับถูกมองว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ทำให้อีซักค่อนข้างน้อยใจพอสมควรครับอีซักได้ทำการย้ายบ้านออกจากนิวคาสเซิลไปแล้ว อาจจะเป็นการบ่งบอกถึงอะไรไกลๆหรือเปล่าเรื่องนี้ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดทีเดียวผมเชื่อแน่ๆครับถ้านิวคาสเซิลได้กองหน้าตัวใหม่อเล็กซานเดอร์อิซักจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วกองหน้าคนนั้นทีมที่อาจจะได้รับผลประโยชน์ก็คือทีมเชลซีครับทำไมต้องเป็นเชลซีแน่นอนครับนิโคลัสแจ็กสันของเชลซีตอนนี้เป็นที่หมายตาของทีมทั่วยุโรปแต่สุดท้ายแล้วทีมต่างๆค่อยๆตัดแจ็กสันออกไปตัดออกไปเรื่อยๆแต่ถ้านิวคาสเซิลหากองหน้าที่มาทดแทนอีซักแบบสมบูรณ์ไม่ได้ผมเชื่อว่าดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นและผู้ได้รับผลประโยชน์อาจจะเป็นเชลซีเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับว่าอีซักจะได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าสัญญาฉบับใหม่ของเขากับนิวคาสเซิลจะตกลงกันได้ไหม แล้วถ้าลิเวอร์พูลได้อีซักเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลจะกวาดอีกกี่แชมป์แล้วฤดูกาลนี้จะรักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านี่คือคำถามที่ต้องรอคำตอบครับฝากเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็ขอให้พูดคุยกันอย่างสุภาพแล้วกันนะครับสำหรับผมคุณต๋วยผู้ดำเนินรายการ MyFootball วันนี้ก็ขอจบประเด็นนี้ไปแค่เท่านี้ครับสัปดาห์หน้าผมจะนำประเด็นอะไรมาให้กับเพื่อนๆคอยติดตามด้วยพรีเมียร์ลีกเปิดแล้วลีกยุโรปกำลังจะเปิดทั้งหมดสนุกแน่นอนครับยิ่งการตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยทีเดียวฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ